สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
บอกกับลังแบบตลกหรือว่าแบบจริงจัง
เออ เอา เอาทั้งตลกทั้งจริงจัง
ค่ะ
อุ้ยใส่ปาด before and after มันคือผีกระสือดงคักแน่แท้
อุ้ยแม่คือว่าลูกสักแฉะ
ฮะ เอาแม่บ่เคยตัวเด้
อีกคนนึงก็ว่าหนูเป็นผีโพงคนนึงว่าหนูก็เป็นผีโพง
เออนี่
จากแนวคือปอบป่วยแบงสัน ปอบแล้วว่า
<laughs> เลือดสี
ไม่ได้เป็นคนเลยวันนี้เราจะว่าเลิศหลาย
ปอบแล้วว่าแล้วยังตอบป่วย
เออ เป็นเลือดสีพิษอันอันนี้บ่แล้วก็เลยเป็นปอบเนาะ
พรุ่งนี้จะแต่งหน้า พรุ่งนี้จะแต่งหน้าเป็นผีกระหังนะคะผีกระด้งขึ้นไปเต้นด้วย
เออเออเออ สีเขียวเขียวนั่นบ่เออแม่มักแม่มักแม่มัก
บอ สีม่วงฟ้า
โอ้ย
พร้อมจังฟาดหัวกู
ม่วงฟ้าอีหยังของมึงอีก
ทุกวันนี้เล็บมันเกี่ยวกันอยู่วันนี้
สี่ปี
ยามไหนมึงสิแล้วลูกพี่ไปแล้วเด้อ เอาแลนแลน <laughs>
ต้องได้คลิปก่อน
ฮะ ไปทำไม
แต่ว่าตอนนี้เหงื่อแตกเต็มตัวแล้ว
เออ แห่ตัวกูก็เห็นรถแห่ชี้กายไปว่าหันเอ็มร้อยห้าสิบพุ่นแล้ว
รถแห่
เออรถแห่เอ็มร้อยห้าสิบพุ่นดิไม่มีชีวิตลิมิตเกินร้อยโอ้เต
ไม่มีชีวิตไม่มีชีวิตชีวิตเกินร้อย
จักแล้ว
บอกว่าถือ
ตี
บอกปีนทอง
เออ
ถ้ากินแล้วว่ามีชีวิตกับว่ากินหัวขวานละ
<laughs> กูเห็นแต่ละคนกินแล้ว <laughs>
หลอกล้อนโปรโมชั่น
เออหลอกหลอนโปรโมชั่นเลยทีเดียว ไปยังแก้เอานี้จากตัวข่อยว่าสันโล่งจ้องเพราะว่าสิแก้ผ้าสู้เขาบ่ <laughs> มาศูนย์เดียว
แม่เงินห้าบาทเอา
เออนั่นละเจ๊เบา
ผู้ผู้ได้เห็นคนนี้
<laughs>
คนคิดว่าไปนา
เออ
คนคิดว่าไปนาเห็นใครก็เห็น
เออ เอากูหนีจากเขาโอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่ไปไกลเขาเจ้าเด้ เตะละอะไรพี่น้อง แจกยังปัง
ฮัลโหล
นี่แนว นี่เด้ อุ้ยแม่เพี่ย นี่เด้ออกนี่ก็ได้
ว่าออกก่อนหลุด
เจ้
ให้กินต่อกัน
<coughs> โอ้สถานที่ท่านนี้เห็นบ้านนั่น
ประมาณยี่สิบ เครื่องปีแล้วจะยังไม่ยับรถ
เจ้ ยับเขายับเขา ว่ามันนี้มีลำถวาย มีลำไหวสองทุ่ม ก็ทยอยเดินทางนะคะพี่น้องวันนี้เราอยู่ที่โคราชนะคะพี่น้องสูงเนินนะคะ
มาเลยหลวงพ่อครับ
<laughs> เบิงเบิงก็ไปว่าเพิ่น <coughs> อุ๊ยนี่พี่ก็ซื้อดองอีกผู้หนึ่ง
หุบปาก แม่
แหม
จะเป็นตะขอถ่วงตาแม่ข้างนอก เดี๋ยวเดี๋ยวสิเคลียร์เดี๋ยวคันนี้เด้อ
ใส่
อาจูอาเจนี่ ประกาศอาโจประกาศ
โอ้มึงออกบ่ได้
เออ
<laughs> มันไปอยู่ตรงกลางเลยแหมเออสรุปอันรถอร่อยดีบ่ออกออกบ่ได้เห็นบ่
หน้าหลังเลย ออกได้ได้ล่ะพยาปามหมดมาอันอัน
เอาติเขาคือบ่ออกซั่นคือจอดอยู่หลังหมู่ซั่น
อาจูเสียงยังก็อาจูบ่
อาจู บ่บ่ก็บอกเขาเจ้าในกลุ่มเด้ บอกในกลุ่มก็ได้เอาอันนี้แม่นหยังนี่เป็นหยัง ฮะ
มันอันนี้ไม่ได้
ฮะ เขาเกียร์บ่ได้ติ คือจั่งใด
บอมันปวดหัว
ผู้ใดในนั้น เอ้โบดบ่
อ่า
เสร็จเรียบร้อยมื้อนี้เฮาเล่นอยู่ไสก่อนนะ สูงเนิน
โนนสูง
วัดบุ
โนนสูงแล้วสูงเนินเดี๋ยวนี้
สูงเนิน
โนนสูง
มึงสิไปหยังโนนสูง
มึงจะไปยังสูงเนิน
จักแล้ว
เอาพระจิเจอ
สูงเนอะนั่นเด้น้องมาเหรอ
แปด สามชั่วโมงที่ฉันเอิญเนี่ยมันเป็นทั้งไหนคะ
<laughs> เอาแล้ว
เป็นยังไงเนี่ย
เอาอีกแล้ว
สามชั่วโมงครึ่งเนี่ยฉันรออยู่เนี่ย
<laughs> เออ
ฉันประกาศหาเจ้าเท่าไหนแล้ว
เออ
หมอลำเลยจะตีสี่พุ่น
เออ
นี่แปดโมงเช้าแล้ว
เออ
โอ้โหเอา
<laughs> หามึงเอ้ยคือเปลี่ยนไว้แท้ <laughs> เดี๋ยวหันมา
ดาซื่อๆอย่าลอยที่ล่ะ
นี่
<laughs> กูสั่งเด้อ ผู้ใดก็เห็นบ่คือมึง
จูยา จูยา
โอ้ ย เอาท่าที่ท่าไหนมันมีแนวกินล่ะแม่สูมันมีเสบียงและอาหารแล้ว
ฉันกำลังสิโพสประจาน
เออ
เอมมี่ทำไมไม่ขยับรถให้พี่วัดเนี่ยเห็นไหม
เบิ่งไง รถฉันมัน
เออ
โดมิโนโทษยังก่อน
รถรถคันไหนควรขยับ
รถ ท่านนี่ต้องขยับ
เขาอยู่หันคันไหนต้องขยับเรียนนี่
จอดขวางอย่างถ่ายรถมันโปรดเห็นบ่
โอ้จะไม่ต้องหัว
เต้ยไม่เป็นไรนะเต้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกับผัวเขาบอกกับเมียเขานั่นแหมกูมาสูนแท้ เออเออเอาเอาบิดอยู่หั่นล่ะเออเอา
อย่าเหยียบเย็นเราได้หรอ
เอออย่าเหยียบหัวบ่ตีนเอามัน
ไม่ใช่โลกคอยว่ามันตุ๊กตาลมโลกเจ้านั่นน่ะ
จะไปหยังแม่ เจ้าคือบางอย่างมาพี่
นี่ก็ถอยหลังออกไปนี่
ถอยหลังไปเลยน่ะ
เอา
พ่อถ่วง อ๋อแล้วยางถอยหลังก็มาดวงแล้วเนี่ย
ไผโอ้โอตี
ไอ้บ้า
กูลืมมึงเดี๋ยวข้าบอกกับผู้เฒ่าอยู่
ถอยไปหันละเดินหน้าเขานี่ก็ได้แต่มันไปยากถอยต้องถอยหลัง เนี่ยถอยรถแปลกๆมา
เออคือถอยรถอันพักไปไกลแท้คำแพง
ไปโหลดมันเถียงมันที่บอกดอก
ลูกแก้วแม่ ไม่เห็นใช่คึมบ่
โอ้
มามาเดินหน้ามาก่อน
เดินหน้าจักน้อยแล้ว
โอ้คือตื่นให้
ขับรถไหมบ่ งานขับรถไหมเจ๊
เมียนเมียนดึกตัง
เพราะแม่รถจะของแต่บอกมันคือขี้อยากขี้พลาดแท้
แล้วปวดเบียดมือไป
ไปช่วย ไปช่วยมันถือมา มันอยากของ
ภาษาสิภาษาโบเด็ก
เอาสิ เดินหน้ามาพี่เดินหน้ามาพี่แล้วถอยหลังไปพี่เอาหน้าออกกูเสียวซะเหลือเกิน
เหลือพี่เลยนี่แม่
เออ มันกาบ่มันกาบ่ทันได้แม่น โอ้ยเอาเราไปยังอีก
เดี๋ยวจะลงเข่าแดงนี่แมว
เออ หารองเท้าแดงมาให้เราแน่มันจังสิครบเซต
อันนี้เขาถอยแล้วแล้วเดินหน้าแล้วถอยหลังเหรอ
ไปทางหน้าเขาเอารถออกให้แล้วไปทางหน้าบอกมันไปทางหน้าอย่างเดียว ไปทางหน้าเข้ารถออกให้แล้วนะไปทางไหนฮะ <laughs> มันสิมาแกล้งเจ้า <laughs>
ยังเข่ากัน
เบิ้งเจ้าของก่อนเบิ้ง เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ